สวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือสินค้าที่ผมจะมารับซื้อครับ นี่ครับจากลูกค้าที่เคยซื้อขายกันประจำครับบนรถนี้ครับ อืม ยังไม่ได้ขนลงจากรถครับ นี่รถผมครับ คันนี้ นี่คือรถ เพื่อนร่วมงานครับ มีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีอะไรครับ นี่ครับเครื่องซักผ้า แล้วก็พัดลมครับ โทรทัศน์ เครื่องตัดหญ้าครับ ผมว่าเครื่องตัดหญ้านี่มีอยู่ประมาณสองเครื่องครับแล้วก็เครื่องซักผ้า อัตโนมัตินี่ครับถังเดียว สอง ถัง อืม นี่ครับเครื่องตัดหญ้า หนึ่งเครื่องแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ นี่ครับ ยี่ห้อเบลอา เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินี่ครับ ยี่ห้อซัมซุงครับ แล้วก็ตู้เย็นครับ หนึ่งเครื่อง แล้วก็เครื่องซักผ้าสองถัง สองถังนี่ก็ประมาณสามเครื่องครับ ถังเดียวสอง แต่ว่าข้างในนี่จะถังใหญ่อยู่ครับ จะหลายกิโลอยู่ข้างในจะต้องเอาลงก่อนว่า จะเป็นยี่ห้อใด อันนี้ทางงานแกะนี่ครับ อันนี้เป็นทองแดงอยู่ครับทองแดงเยอะอยู่ยี่ห้อนี้ครับ นี่ ตู้เย็นก็ ก็น่าจะเป็นทองแดงอยู่ครับ เพราะว่างานแกะนี่อาศัยขายอะไรรู้ไหมเพื่อนขายทองแดงครับไม่ใช่ขายพลาสติกแล้วพลาสติกถูกครับเนี่ยพลาสติก รุ่นรุ่นนี้นี่ ส่วนมากจะเป็นมีเนียมครับ ทั้งซักทั้งปั่นใช่หมดเลยมีเนียม นี่ก็เหมือนกันครับเครื่องซักผ้านี่ยี่ห้อนี้ แต่ว่าผมซื้อนี่ผมซื้อรวมๆกันครับ จะได้กำไรหรือขาดทุนก็ต้องไปไล่ดูอีกทีครับต้องซื้อรวมทุกอย่างครับ ถึงจะมีกำไร ถ้าซื้อเครื่องเดียวสองเครื่องนี่ เขาก็จะไม่ขายให้ครับ ถ้าเลือกซื้อแต่เครื่องที่มีทองแดงนี่ ก็ไม่มีใครอยากขายหรอกครับ พอเราซื้อต้องซื้อรวมมิดไปเลยครับหลายๆอย่าง นะครับ แล้วก็เอาไปแยกขายครับ เดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ